สวัสดีครับผมเฮง154 Car นะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่มาแนะนำกันครับเป็น TOYOTA YARIS ปี 2021 ครับคันนี้เป็นออปชั่นสปอร์ตนะครับรถมือเดียววิ่งประมาณ 65,000 กิโล นะครับภายนอกก็ตามนี้เลย สีสวยไม่มี ริ้วรอยอะไรนะครับคันนี้ไม่มีชนหนักหรือไม่มีน้ำท่วมนะครับเพราะจริงๆที่ร้านเรามีการ ตรวจสภาพ 274 จุดอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าไม่มีชนไม่มีอะไรแน่นอนประวัติเข้าศูนย์ชัดเจนแล้วเราก็จะมีใบตรวจสภาพ ให้ทุกคันนะครับเป็นการรับประกันความมั่นใจว่ารถคันนี้ผ่านการตรวจคุณภาพแล้วนะครับ เราก็มาดูห้องเครื่องกันนะครับ คันนี้ก็ได้เดิมครับ ไม่มีแกะไม่มีถอด นะครับ ห้องเครื่องได้เดิมเครื่องเดิมๆแห้งๆนะครับ เพราะรถร้านผมไม่ขายรถชนอยู่แล้วนะครับ ตามนี้เลย คันนี้เป็นเครื่อง VVTiE นะครับเป็นเครื่องตัวใหม่ของ Toyota เนาะถ้าเป็นยาริสรุ่นเก่าจะเป็นเครื่อง 1,200 เหมือนกันนะครับแต่สังเกตที่ฝาเครื่องนะมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยตรงๆตรงๆนะแต่ถ้าเป็นตัวใหม่แล้วเนี่ยมันจะเป็นเครื่องมีโค้งอย่างเงี้ยนิดหนึ่งนะครับตัวนี้นะเป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับนี่ครับ เดิมครับเดิมนะเดิมนะไม่มีแกะไม่มีอะไร นี่ก็หลุมล้ออะไร นี่ครับแต่ หลุมเดิมนะครับไม่มีชนไม่มีการพ่นสีอะไรนะครับแต่รถรุ่นนี้เขาไม่มียางอะไหล่ให้แล้วนะครับมันเป็นชุดซ่อมยางแทนเนาะ ครับก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ มาดูสภาพภายในกันครับคันนี้ ใหม่ตามนี้ครับเจ้าของดูแลดีรถเข้ามือเดียวนะคันนี้มือเดียว เบาะเป็นเบาะหนัง นะครับพวงมาลัยก็มี ปุ่มควบคุมเครื่องเสียง มีที่ ควบคุม รับสายวางสายทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ข้างหลังนะครับก็สวยตามนี้เลย นะครับเป็นเบาะหนัง นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับเบาะหลังพับได้ 60-40 ก็คือแบ่งพับได้2ฝั่ง นะเวลาพับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ พอพับแล้วพอมองจากด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ นะแต่ถ้าจริงๆอีกฝั่งหนึ่งก็สามารถพับได้นะครับ ก็กดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ดันลงตรงนี้ก็จะเรียบอย่างนี้เลย นะครับ ตัวนี้นะ เป็นออปชั่นสปอร์ตมีกล้องถอยมีอะไรให้นี่มีกล้องถอย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ติดแล้วครับ เสียงเงียบทีเดียว นะถึงว่ารถใหม่เนาะ ไม่มีอะไรหรอก นะครับไม่มีไฟเตือนอะไรขึ้นนะครับไฟแดงๆที่ขึ้นนั้นมันผมไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยนะ โอเคความร้อนอะไรปกติอันนี้ครับเป็นระบบแอร์ของตัวรถนะครับก็จะเป็นแอร์ดิจิตอล นะครับ อ๋อผมลืมกด auto <laughs> โอเคแอร์เปิดแล้วแอร์เย็นนะครับ ปกติเลย มีคุมอุณหภูมิได้เป็นดิจิตอลนะครับอันนี้เป็นจอเดิมของ ออปชันเดิมของเขามาเลยนะครับก็ ดีทีเดียวมีต่อบลูทูธได้อะไรได้ปกติ มีกล้องถอยหลังให้นะครับแล้วก็มีกล้องบันทึก ด้านหน้านะครับแล้วก็มีบันทึกด้านหลังให้ด้วยนะอันนี้มาจาก Toyota หมดเลยนะครับ รถดีทีเดียวครับไม่มีอะไรหรอกรถวิ่งน้อยด้วยแล้วก็มีเนี่ย90ตามระยะ มีใบ ตรงนี้ มีประวัติทุกระยะให้ดูนะครับอยู่ตรงนี้เลย ครับทีนี้ก็มาถึงเรื่องที่ว่าถ้าอยากเป็นเจ้าของต้องทำไงบ้างนะครับ ถ้าใครไม่อยากผ่อน นะครับก็เตรียมเงินมา 379,000 กลับได้เลยครับชุดโอนพร้อมนะครับรถมือเดียวเรามีเอกสารชุดโอนให้เลย นะครับ แต่ถ้าท่านใดอยากจะ จัดไฟแนนซ์ก็ทำได้เช่นกันนะครับตอนนี้เรามีโปรดอกเบี้ยพิเศษให้ นะครับ ผ่อนเดือนหนึ่งก็ น่าจะเริ่มต้นอยู่ประมาณสัก 7,000 นะ ก็ ลองแต่อันนี้ฟรีดาวนะหมายถึงฟรีดาวจัดเต็มยอดเลยก็ผ่อนเนี่ยประมาณนี้ไม่เยอะไม่เยอะผ่อนสบายๆนะครับก็ถ้าใครสนใจก็จะแอดไลน์หรือโทรเข้ามาสอบถามกันข้อมูลต่างๆได้นะครับช่องทางการติดต่ออยู่ท้ายคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ